สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวของวันที่ 7 กันยายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมจะมาดูผลสรุปของวันที่ 6 กันก่อนค่ะพี่น้องจ๋า วันที่ 6 น้องหวึ่งก็ให้เด่นไปที่8 กับ 3 เนาะแต่ว่ารูด 8 นะคะ นอยเฉพาะกิจออก 7 6 7 น้องหวึงก็หลุดไปนะคะ เพราะว่าให้วิ่งที่ 8 เนาะรูดที่ 8ล่าง 9 4 หลุดไปนะคะ ส่วนที่8 8 มานะคะ พี่น้องจ๋า48 น้องหวึงเข้าตัวกลับนะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ น้องหวึงก็ย้ำเสมอนะคะ พี่จ๋า ล่าง 3 1 หลุดไปนะคะ ส่วนปกติออก 28 728 เนาะ82 ก็เข้าตัวที่น้องหวึงพี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับอีกแล้วจากพี่น้องจ๋าส่วนล่าง 15 15 ก็หลุดไปนะคะ ส่วน VIP บนเนาะออก 14 หลุดนะคะ ล่างก็หลุดนะคะ ก็เข้าเฉพาะ28 เนาะแต่น้องหวึงมีตัวกลับนะคะ ก็ยินดีกับท่านที่รูด8นะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อรูดกลับเนาะ ดีกับคอมเมนต์พูดคุยบอกด้วยเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7อ้าวปากกาหยิบสีผิดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง วันที่ 7 กันยายน 2564 นะคะ ฮานอยสูตร1สูตร1เม็ดเดียว อันนี้เด่นนะคะ เด่นวิ่งรูด ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องบึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะเผื่อมีตัวที่ชอบนะคะมีตัวที่ชอบค่อย นำไปพิจารณาเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันจ้า สำหรับแนวทางของวันที่ 7 นะคะ เดี๋ยวดู แนวทางวันที่7เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่น้องจ๋า นะคะพี่น้องจ๋า เด่นคือ6กับ2นะคะ6กับ2แต่ว่าน้องหวึงจะรูดที่6นะคะพี่น้องจ๋าหรือใครชื่นชอบที่2ก็สามารถรูดได้นะคะ รูด6นะคะ60 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะพี่น้องจ๋ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันเนาะ ว่าจะตรงกับตัวเดียวกับของพี่ๆ FC หรือเปล่านะคะ ถ้าชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าหรือจะรูดเลยก็ได้นะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ สำหรับ6ที่ชอบเนาะก็คือ61 62 64 67แล้วก็69นะคะพี่น้องจ๋า68ด้วยนะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหมึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยด้วยค่ะเด้ออาจจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะจะได้การแจ้งเตือนเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะมีโชคมีลาภนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ